สวัสดีครับ อยู่กับผม TK Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม PES Mobile สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขออภัยนะครับ คลิปเมื่อวานนี้นะครับ ที่ลง Open Challenge ไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะแก้ตัวนะครับ ก็จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้จะไม่มีการปิดปรับปรุงนะครับ แล้วก็นักเตะ best player ก็ฟอร์ม สี่ หมด แล้วก็ตำนานไอคอนแล้วก็ legend นะครับ ฟอร์ม B หมดเหมือนเดิม แล้วก็มี Iconic Moment นะครับ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มีเดวิดเบคแฮม แล้วก็เดียโก้ฟอร์ลัน แล้วก็ปากีซองนะครับ ใครอยากเปิดก็เปิดกันได้นะครับ แต่ผมขอผ่านก่อนนะครับ ผมรอเปิดเชลซีอย่างเดียว แล้วก็มี Fan Choice อังกฤษลีกนะครับ หลักๆ แล้วก็มีฟานไดแล้วก็เควินเดอบรอยน์นะครับ ครับมาดู Fan Choice เอเชียนะครับ Fan Choice เอเชียนี่มีนักเตะไทยด้วยนะครับ นักเตะไทยสองคนนะครับ สารัชอยู่เย็น แล้วก็สุพนัทเหมือนตานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจะจากไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้มีคลิปลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็รอติดตามว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ